ขอขอบพระคุณที่มาใช้บริการนะคะ สายจูโอ สายยามาโนเตะ
ตอนอายุ 17 ปี เดือนมีนาคม ฉันได้มาที่โตเกียว เพราะว่าไม่อยากจะยอมแพ้ เพราะฉันไม่ได้เลือกทางผิด
ฉันว่าวงดนตรีน่ะเป็นที่ที่รวมพวกที่มีคำพูดอัดอั้นอยู่ในใจให้มารวมตัวกันเล่นดนตรีได้นะ ไปซ้อมกันได้แล้ว
ค่ะ
มันก็สนุกมากเลยนะ การสร้างสรรค์สิ่งที่ลำพังตัวคนเดียวคงทำไม่ได้ให้เกิดขึ้นพร้อมกับคนอื่น
ช่างกล้าพูดนะ
ฉันอยากจะทำแบบนี้ดูสักครั้งมานานแล้วค่ะ อ้าวยิ้มหวาน
อย่างกับวงไอดอลเลย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อไล่ตามความฝัน
บอกแล้วไง ว่าฉันชอบเสียงร้องของนินะนะ
วิธีการเป็นวงดนตรีมืออาชีพ ถ้าไม่ได้โง่แล้วก็ คงไม่มาทำเรื่องแบบนี้ในที่แบบนี้หรอกค่ะ
แล้วเธออยากจะเป็นอะไรล่ะ
นินะจังชอบแนวดนตรีแบบไหนล่ะ
ถ้าได้ร้องเพลงที่นี่ ได้ร้องเพลงที่นี่ คงเชื่อว่าตัวเองไม่ได้เลือกทางผิดไป แน่ๆ
การทุ่มทั้งความโกรธทุกข์สุขเศร้า ลงไปให้หมดได้นี่แหละ คือข้อดีของวงดนตรี
ฉันก็แค่อยากจะขอฟังไว้เป็นครั้งสุดท้ายก็เท่านั้นเอง เอาเพลงที่นินะชอบก็ได้